ข้อ 98 พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่อนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้น ได้ตรัสคาถาเหล่านี้ในสิริโจรชาดกติกนิบาตว่า คนไม่มีบุญ มีศิลปะก็ตาม ไม่มีศิลปะก็ตาม มีความขวนขวาย รวบรวมทรัพย์ใดไว้เป็นอันมาก คนมีบุญเท่านั้นย่อมบริโภคทรัพย์เหล่านั้น โภคะเป็นอันมากล่วงสัตว์เหล่านั้นเสียเกิดขึ้นแก่คนผู้ทำบุญไว้ ในที่ทุกสถานทีเดียว อันหนึ่งโภคะเป็นอันมากย่อมเกิดขึ้นในที่แม้ไม่ใช่บ่อเกิดทั้งหลาย บรรดาบทเหล่านั้น บทว่ายังแปลว่าทรัพย์ใด ปาฐะว่าเยก็มี ความว่าบุรุษเหล่าใด บทว่าอุสุกา ความว่าพูดถึงความขวนขวาย คือเกิดความพอใจในอันรวบรวมทรัพย์ คนไม่มีบุญชื่อว่าอลักขิกา คนไม่มีบุญเหล่านั้นมีศิลปะก็ตาม ไม่มีศิลปะก็ตาม ด้วยสามารถศิลปะ มีศิลปะในเพราะช้างเป็นต้น โดยที่สุดแม้ทำการงานด้วยค่าจ้างรวบรวม คือประมวลทรัพย์เป็นอันมากไว้โดยลำบาก บทว่าลักขีวะ ความว่าบุรุษอื่นผู้มีบุญเท่านั้น แม้ไม่ทำการงานอะไรอะไรก็ย่อมบริโภคทรัพย์เหล่านั้น คือที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าทรัพย์เป็นอันมากด้วยผลบุญของตน บทว่าอติจะแปลว่าก้าวล่วงแล้ว เอวะศัพท์ในคำว่าอัญเยวะ พึงประกอบเข้าด้วยบทว่าสัพพัทธะนั่นว่า โภคะเป็นอันมากก้าวล่วงสัตว์เหล่าอื่น ผู้ไม่ได้ทำบุญไว้เสีย ย่อมเกิดขึ้นแก่คนผู้ได้ทำบุญไว้แล้วในที่ทุกสถานเท่านั้น บาทคาถาว่าอปินายตเนสุปิ ความว่าอนึ่งโภคะเป็นอันมากทั้งที่ไม่มีวิญญาณ ทั้งที่มีวิญญาณ ย่อมเกิดขึ้นแม้ในที่ไม่ใช่บ่อเกิด คือรัตนะทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นในที่ไม่ใช่บ่อเกิดรัตนะทองเป็นต้น ย่อมเกิดขึ้นในที่ไม่ใช่บ่อเกิดทองเป็นต้น สัตว์ทั้งหลายมีช้างเป็นต้น ย่อมเกิดขึ้นในที่ไม่ใช่บ่อเกิดช้างเป็นต้น บรรดาโภคะที่ไม่มีวิญญาณและมีวิญญาณเหล่านั้น ในการเกิดในที่ไม่ใช่บ่อเกิดแห่งโภคะที่ไม่มีวิญญาณมีมุกดาและมณีเป็นต้น พึงกล่าวเรื่องพระเจ้าทุตคามณีอภัย